อโศกไม่มีอะไรยากเลย มันทำได้ง่ายๆเพราะทำด้วยจิตวิญญาณ นี่คือจัดระเบียบโลกใหม่ เราจัดระเบียบโลกใหม่ของเราเพื่อการให้ อันนี้เป็น ชูหน้าชูตา ตรงนี้เป็นที่ชูหน้าชูตาภูเฮาร่วมกันสร้างเขาจะรู้ว่าเฮาเนี่ยเป็นปึกแผ่นแน่นเหนียวเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเป็นวัตถุที่ถาวรเป็นคนที่ถาวรเป็นจิตวิญญาณที่ถาวรมั่นคงอย่างไรในพุทธศาสนาก็อยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้คือเนื้อแท้ เนื้อแท้คืออุตุ คือดินน้ำลมไฟที่อยู่ตรงนี้ที่เราร่วมกันสร้าง ลุงรับปากพ่อท่านว่า จะทำให้เสร็จ ทันวันงานปีใหม่ ให้พ่อท่านได้ ฉลอง เป็น ของขวัญจากพวกเราชาวอโศกทั้งหลายเพื่อน้อมนโมโพธิรักษ์ให้จงได้ ก่อนสิ้นปีใหม่นี้ เรามารวมกันได้เพราะว่าเรามีทั้งสัตว์ทั้งเปรตทั้งอสุรกายอยู่ในใจเรา สัตวาส9มีสัตว์ทั้ง9ชนิดอยู่ในตัวเรา มีเปรตอสุรกายมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ทีนี้พอเรามาร่วมกันสร้างเราก็ถกกันถกเถียงกันสัตว์ของใครออกมามากน้อยเท่าไรเสือสิงห์กระทิงแรดที่ออกมาจากวาจาที่ผ่านวาจามาเนี่ยออกมาแล้วเราก็รู้ว่าอ้าวสัตว์เราออกมามากเราก็มันแต่ละคนแต่ละก็ปรับสัตว์ฆ่าสัตว์กันสัตว์คือกิเลส ให้หมดไป ทำให้เราเบาบางลงขณะที่เราเบาบางลงภูเฮาก็สูงขึ้นคือจิตวิญญาณก็สูงขึ้นจิตวิญญาณคือภูเฮา ไม่ใช่ทำด้วยกายอย่างเดียว ทำทั้งกายทั้งจิต กายนี่เราทำแน่ เฉพาะคนข้างนอกเราเห็นว่ากายทำแน่แต่บางทีจิตไม่เอาถ้าเงินไม่ถึงจ้างไม่ถึง แต่ที่นี้ เราทำด้วยฟรีทั้งหมดเลยด้วยความสมัครใจ เราสร้างภูเขานี้มา เราไม่ได้เอาประโยชน์อะไร เราสร้างเพื่อให้นั่นคือการอยู่เหนือ ถ้าเราสร้างยามาเพื่อเอา มันก็เหมือนกับทางที่เขาสร้างกันมาเราสร้างตรงนี้ มันเป็นแนวทาง หนึ่งเดียวในโลกเอสมโคนัตทันโยเลยที่เป็นการจัดระเบียบโลกใหม่ นี่คือจัดระเบียบโลกใหม่ เราจัดระเบียบโลกใหม่ของเราเพื่อการให้ หมดตัวหมดตนเป็นศูนย์ศูนย์เรือนศูนย์ศูนย์ แต่ทางโลกนี่เขาจัดระเบียบโลกใหม่ เพื่อความยิ่งใหญ่ ของใครคนใดคนหนึ่งหรือของหมู่ใดหมู่หนึ่งกลุ่มใดหมู่หนึ่งแต่ของเราไม่มีตัวนี้ นี่คือการจัดระเบียบโลกใหม่ของเรา เพราะฉะนั้นการ สร้างภูเฮาตรงนี้ก็เท่ากับการจัดระเบียบโลกใหม่ให้เห็นลึกๆเป็นในลึกๆเราสร้างเพื่อให้นั่นคือการอยู่เหนือ